สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวมากมาย มีแต่ความเข้มข้นทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นข่าวภายในหรือข่าวต่างประเทศ ถ้าข่าวต่างประเทศมันก็หนีไม่พ้นเรื่อง รัสเซียบุกยูเครน ซึ่งลุงก็ดู ดูสื่อ ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสื่ออาวุโสหรือจะสื่ออันไหน รวมถึงนักวิชาการ ที่ออกมาพูดวิเคราะห์สังเคราะห์ต่างๆนานา ดูแล้วมันเป็นไปตาม ความต้องการของค่ายตะวันตก ดูแล้วก็เหมือนกับไปก๊อปปี้ข่าวเข้ามา ไปคัดลอกข่าวเข้ามา และก็มาวิเคราะห์แกะเกา ว่ามันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ล้วนแต่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับฝ่ายตะวันตก ลุงมองอย่างนั้นจริงๆ เพราะมันเป็นไปตามทิศทางเดียวกันทั้งหมด เหมือนกันหมด ดูอย่างอเมริกา อเมริกาบอกว่า กองทัพรัสเซียต้องมีปัญหาถึงเดินหน้าไม่ได้ เอาแล้วสิ สื่อไทยก็บ้าจี้ นักวิชาการไทยก็บ้าจี้โอ้โหวิเคราะห์อย่างนั้นวิเคราะห์อย่างนี้ มันก็ล้วนแต่ ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับฝ่ายตะวันตก วันก่อนทูตต่างประเทศ รวมตัวกันมาถามทางการไทยว่า จะอยู่ฝ่ายไหน เห็นไหม เห็น สันดานของพวกพวกนี้ไหม คือเขาไม่เคารพความเป็นชาติอื่น ไม่เคารพความอิสระของชาติอื่นเลย มันต้องการบีบบังคับ ให้ประเทศอื่นต้องทำตามตามแนวทางที่ตัวเองต้องการ และสื่อไทย สื่อไทยก็บ้าจี้ตาม นักเคลื่อนไหวประเทศไทยนักการเมืองประเทศไทย ก็บ้าจี้ ถามนายกรัฐมนตรีว่าจะเลือกฝ่ายไหน เลือกอยู่ข้างไหน ซึ่งวันนั้นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอบไปได้ชัดเจน ชัดเจนว่าประเทศไทยยืนอยู่กับ อาเซียน เพราะเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพวกเดียวกัน มติออกไปทางไหน แสดงออกทางไหนเราก็ไปด้วยกัน ไม่แยกกันไม่แตกกัน นั่นคือความชัดเจน มันถึง มีมติออกมาประณามรัสเซีย ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางทิศทางเดียวกับกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมด มันชัดเจนพอมันชัดเจนอย่างนี้ฝ่ายค้านมันก็ไปไม่เป็น โดยเฉพาะพวกสามกีบ ที่เรียกตัวเองว่าคนรุ่นใหม่ ยิ่งไปไม่เป็น มันก็เงอะเงอะงะตอนนี้ ไม่รู้จะเอาอะไรมาตีรัฐบาลดี คือสื่อไทยนักวิชาการไทย บางที สื่อจากค่ายตะวันตกก็ต้องการนำเสนออะไร เราก็ตอบสนองเขา มีใครพูดถึงไหมว่าที่มันเกิดสงครามขึ้นมานะ รัสเซียบุกยูเครนนั้นมันมีผลมาจากอะไร มันก็มีผลมาจากความล้มเหลวของ ยู เอ็น ความล้มเหลวขององค์การสหประชาชาติ สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น เพราะความล้มเหลวขององค์การสันนิบาตชาติ มันจึงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง พอเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ตั้ง ยู เอ็น ขึ้นมา ตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้นมาซึ่งก็นำโดยสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์ก็คือ รักษาสันติภาพของโลก เพื่อไม่ให้เกิดสงครามในภูมิภาคต่างๆเพื่อให้เกิดสันติสุขในภูมิภาคต่างๆนั่นคือจุดประสงค์หลักของ การก่อตั้ง ยู เอ็น และหลายสิบปีที่ผ่านมามันมี มีไหมว่า ยู เอ็น ที่จะทำให้มันเป็นไปตามที่ เจตนารมณ์ของการตั้ง ยู เอ็น ทุกประเทศ ทุกภูมิภาค เกิดความขัดแย้งมากมายเกิดการสู้รบกันมากมาย มันมาจากไหน ส่วนใหญ่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันมาจากชาติมหาอำนาจทั้งนั้น ภูมิภาคใดประเทศใดที่มหาอำนาจเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปยุ่ง มันก็เกิดสงครามไม่จบไม่สิ้น เห็นไหมว่าสงครามต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทุกภูมิภาคนั้นล้วนมาจาก ชาติมหาอำนาจ หมายความว่า ยู เอ็น ไม่สามารถจัดการอะไรกับประเทศมหาอำนาจได้ มันจึงเกิดปัญหายุ่งเหยิงมาตลอด นี่แหละคือความล้มเหลวของ ยู เอ็น และมีใครพูดถึงบ้าง มีใครพูดถึงบ้างไหมว่า ยู เอ็น นั้น ถูกครอบงำโดยค่ายตะวันตก ทำตามใบสั่งของค่ายตะวันตก มันไม่ได้ทำเพื่อความยุติธรรมความเป็นธรรมของประชาชน ของประชากรโลก ซึ่งก็จริงซึ่งก็ถูกต้องหลายคนพูดแล้วว่า ความยุติธรรมความเป็นธรรมในโลกนี้มันไม่มี มันเป็นลมปากเท่านั้น มันมีแต่ผลประโยชน์ของชาติเท่านั้น ความเป็นธรรมความยุติธรรมผลประโยชน์ของประชากรโลกมันไม่มีอยู่จริง มันจึงมีแต่การแช่งแย่งชิงเอารัดเอาเปรียบกัน เกิดการรบราฆ่าฟันกัน เมื่อเรามองที่ สงครามที่เกิดขึ้น จากการที่รัสเซียบุกยูเครน ความจริงแล้วรัสเซียเขาร้องตะโกนบอกมาไม่รู้กี่ครั้ง บอกมาไม่รู้กี่หนไม่รู้กี่ปีมาแล้ว บอกว่านาโต้ที่มีการนำโดยอเมริกา กำลังคุกคามเป็นไปคุกคามต่อรัสเซีย นั่นก็คือ พยายามจะเอา ประเทศอิสระ ที่อดีต เคยอยู่ใน สหภาพโซเวียต ให้เข้า ร่วมกลุ่มกับนาโต้ การเอาประเทศเหล่านั้นมาเป็น สมาชิกของนาโต้นั่นก็หมายความว่า นาโต้ที่โดยการนำของอเมริกานั้นต้องการที่จะเอาประเทศเหล่านั้น เป็นที่วางขีปนาวุธต่างๆเป็นที่วางกองกำลังต่างๆนั่นก็คือภัยคุกคามต่อรัสเซีย แล้ว ยู เอ็น เคยตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้ เคยพยายามที่จะจัดการเรื่องเหล่านี้ มันก็ไม่มี ในที่สุดรัสเซียต้องลุกขึ้นมาจัดการด้วยตัวเอง ซึ่งโดยศักยภาพแล้ว รัสเซียสามารถที่จะ ยึดกรุงเคียฟได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะก่อนหน้านั้นรัสเซียวางกำลังไว้รอบๆยูเครนหมดแล้ว พร้อมที่จะจัดการยูเครนได้เด็ดขาดเสร็จสิ้นทันที ทำไมรัสเซียถึงไม่ทำแบบนั้น ทำไมถึงปล่อยเนิ่นนานมาถึงสิบกว่าวัน ตรงนี้แหละที่ เราต้องมาวิเคราะห์ร่วมกัน มาช่วยกันวิเคราะห์ว่าทำไมทำไมรัสเซียถึงปล่อยให้เนิ่นนาน ทั้งๆที่มีศักยภาพเพียงพอที่จัดการได้ทันที สามารถเข้าไปยึดเมืองหลวงได้ทันที แต่รัสเซียยังไม่ทำ นั่นก็เพราะรัสเซียต้องการที่จะ ยึดยูเครน ไว้ตลอด ยึดยูเครนไว้ จัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด คงไม่ปล่อยยูเครนง่ายๆไม่ใช่โจมตีแล้วเพื่อสั่งสอนแล้วก็กลับไม่ใช่แต่ยูเครน คือเป้าหมายที่รัสเซียต้องการจะยึด ที่จะครองที่จะมีอำนาจอยู่ในยูเครน อีกนาน นี่แหละรัสเซียถึงไม่จำเป็นต้องผลีผลามบุกเข้าไป พอเร่งรีบบุกเข้าไปนั่นก็เท่ากับว่าสร้างความเสียหายทั้งรัสเซียเองและก็ทาง พลเรือนของยูเครนเอง หากกระทบกับพลเรือนของยูเครนกระทบกับประชาชนชาวยูเครนนั่นก็หมายความว่า สร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวยูเครนมากขึ้น มันก็ยากที่จะจัดการ การที่ค่อยๆบุกค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆ ให้เกิดการยอมรับในหมู่ชาวยูเครน นั่นคือสิ่งที่รัสเซียต้องการ เราจะเห็นได้ว่า ทุกครั้งที่รัสเซียโจมตี รัสเซียจะประกาศบอกให้ประชาชนอพยพออกมาจากจุดนั้นออกมาจากจุดนี้ นั่นก็หมายความว่า ไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับ ประชากร ไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับประชาชน ภาพต่างๆ สังเกตครับว่าสงครามเที่ยวนี้ มันมีผิดปกติมากมาย ปกติแล้วสื่อตะวันตกนั้นเขามีสูตรสำเร็จ ที่จะเอามาโชว์เอามาอวดนั้นก็คือ ไปหาภาพเด็กทารก เด็กผู้หญิงคนชราที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากสงครามนำมาใช้เพื่อ